สวัสดีค่ะ พี่น้องทางใกล้ทางไกล อยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศทั่วโลก สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาเด้อจ้ะ วันนี้มีตำปูจ้ะ วันนี้ไป market ซีฟู้ดมาค่ะ เขาขายพวกอาหารทะเลเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวมา ก็เลยลองเห็นเขาขายปูตัวเล็กๆประมาณขนาดนี้ค่ะ ก็เลยลองซื้อมาแพ็คเขาขายเป็นถาดเนาะค่ะเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นปลาค่ะ อันนี้ไม่รู้ปลาบ้านเราเขาเรียกปลาอะไรเนาะจันเนาะแต่ของญี่ปุ่นเขาจะเรียกคาเลค่ะ คาเลก็มีหลายอย่างนะจันเนาะ ตัวนี้1,500จ้ะ 1,500 เยน ไม่ได้มาอวดอ้างสรรพคุณราคานะคะ แต่คือแบบเรามีหน้าที่นำเสนอค่ะ อันตัวนี้ก็จะเป็นของฮอกเกะค่ะ อันนี้ลอยลูกสาวแล้วก็คุณสามีกินไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 1,000 เยนค่ะ 1 ตัวค่ะ ลูกสาวกับคุณสามีก็จะกินกับหัวไชเท้าฝนนะคะ หัวไชเท้าฝนแล้วก็ปลาปิ้งนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบเข้ากันมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีเมียวงะค่ะ ยายดาวไม่ได้มีผักเยอะนะคะ เพราะฟันไม่ดีจ้ะ ฟันไม่ดีค่ะ ก็ข้าวสวยค่ะ ข้าวสวย เอากินกับปลาค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวด้วยกันค่ะ เนี่ยปู ลองกินดูรสชาติเป็นยังไง อุ๊ยอร่อย ตอนแรกก็จะซื้อมาใส่ส้มตำ ปูแบบสดๆเลยค่ะ ซื้อมายังไม่ตายเลยค่ะ เมื่อกี้บางตัวแกะเหมือนเห็นหัวใจเขาตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่เลยจ้ะ อร่อย แซ่บ อร่อยมากกระเด็นใส่เสื้อยายดาว ทิชชู่ก็อยู่ไกล แป๊บนึงจ้ะ เอาทิชชู่ก่อน น้ำปลาร้าจ้ะปลาร้า นัวเข้มข้นมากเลยจ้ะ
ガソリン車とディーゼル車の販売を禁止すると発表しています。電気自動車の世界販売シェアを見ると、トップはアメリカ。
のテスラ車で22%。2位以降は中国の
ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ
中国勢を合わせると全体の
เข้ามาทักทาย
10% 近くを占めます。
อย่าลืมกดไลค์ให้ยายดาวนะคะ กดไลค์กดแชร์กดไปเลยค่ะ
三菱の
ยายดาวไปทุกบ้านกดให้ทุกบ้านนะคะ กดไลค์ให้ทุกบ้านค่ะ กดจนเป็นความเคยชินแล้วค่ะ ก็ใครเข้ามาหายายดาวก็กดไลค์ให้ยายดาวด้วยเด้อจ้ะ ยายดาวก็เข้าไปดูหลังบ้าน มีใครกดให้บ้างเนาะจ้ะ
去年2月から電気
ก็กดน้อยเหมือนกันเนาะไม่ทราบว่าไม่ถูกใจหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ยายดาวกดให้ทุกคนเลยค่ะ
5時間の
เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
10キロ走れるといいます。
มันปู
電気で動くハイブリッドカーが人気を得たことなどから、電気自動車への切り替え
อร่อย เนี่ยปูสดนะคะเนี่ยสดมากๆเลย
車メーカー。次々と新作の電気自動車を発表し、海外勢も台頭する
กดจนเป็นความเคยชินแล้วนะคะ เพราะว่า เราแบบให้กำลังใจกันค่ะ
ではこの秋から販売が
เข้ามาก็ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งค่ะ
3月までに発売される。
ไม่ต้องวิ่งนะคะ
一方、
นี่จะโอ้ยนี่ตัวมันจ้ะพี่น้องจ๋าปู
新作が。
กล้ามมันยายดาวก็แทะไม่ได้ดอกเด้อจ้ะยายดาวฟันไม่ดียายดาวก็จะเอามาดูดดูดดูดจ้ะ
型電気自動車。来月末から販売予定で、
เปลี่ยนใหม่
価格は451万円からとなっています。
เดี๋ยวถ้าวันพรุ่งนี้ไปอีก จะซื้อมาทำ
中で先行する日産も
ป่นปูจ้ะ
SUV タイプアリアを販売予定です。価格や充電スポットなどが購入のネックとなっている電気自動車。日本では
หวานมากหวาน
42万円の補助金制度が用意されていますが、果たしてどのくらいのスピードで普及するのでしょうか。
อร่อย
突然の訃報に海外からも悲しむ声が上がっています。
เราไปแบบตลาดของเขาแบบ ไอ้นี่เลยเนาะจ้ะมันก็เลยแบบได้แบบสดมากเลยค่ะ หมอก็บอกไม่ให้ค่อยไม่ให้ทำไม่ให้เคี้ยวของแข็ง อร่อยมากค่ะ จะพากินปลาปิ้งร้อนๆใหม่ๆสดๆเลยค่ะ อุ๊ยๆเลยควันอุ๊ยๆเลยอ่ะ วันนี้กินข้าวน้อยถ้ากินอันนี้อย่างเดียวเดี๋ยวร้อนท้องค่ะกินข้าวก่อนด้วย มาจ้า อุ้ยร้อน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  มาจ้ะพี่น้องจ๋ากินข้าวด้วยกันจ้า กินมือ ชอบเหลือเกิน ยายดาวชอบกินปลาอันนี้ค่ะแต่ลูกสาวไม่ชอบ ลูกสาวชอบกินเมื่อกี้
昨日亡くなった女優の竹内結子さん。国内のファンや関係者のみならず、海外でも悲しみが広がっています。
อร่อยค่ะอร่อย
今までずっと思い込んで
เสียดายฟันไม่ดี
医者として母親として
กินได้ช้าจ้ะ
あるかないかない。数多くの映画やドラマに出演した女優の竹内結子さんが昨日亡くなりました。40歳でした。俊介、瑛太に怒られちゃう。2003年に出演した映画「よみがえり」では日本アカデミー賞優秀主演女優賞を受賞。その年から3年連続で主演女優賞に輝いた竹内。
ครับ
訃報は東西でも報じられています。韓国の東亜日報は今日の朝刊で日本列島に衝撃との見出しで竹内さんの歩みを伝えています。
แซ่บคักแซ่บเวอร์จ้ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาร้านัวๆจ้ะ
一方、中国メディアも昨日相次いで速報を打ちました。中国版ツイッターウェイボでは話題ランキンで1位に。信じられない。今年日本の芸能界はどうなっているのなどのコメントが投稿されました。関係者
เสียงคุณสามีนอนหลับเฝ้าทีวีจ้ะ
おととい夜帰宅した後、家族4人で自宅1階の部屋で食事をとったということです。その際も変わった様子はなく、午前1時過ぎに寝室のある2階に竹内さんが先に上がりました。その後、夫
ปลานี่เนื้อจะไม่แข็งนะคะ
大樹さんが
แล้วก็มันปลาแบบเยอะมากค่ะ
を発見し、午前2時前、119番通報したということです。警視庁は現場の状況など
อร่อยมากๆค่ะ
したとみて調べています。
コロナ禍で多くの人が心理的に不安定な状況に陥っている。そうした状況の中で有名人の自殺報道が相次ぐと、それに対して子どもや若者、あるいはもともと心に不安を抱えているような人たちが、非常に大きな影響を受けかねない、より不安を強めるというようなことになりかねないと懸念しています。
เดี๋ยวทำอีกคลิปจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ไปก่อนจ้า ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเปิดอีกคลิปนึงจ้า